นี่ก็เป็นหมัดนะฮะนี่จาก Assassin's Creed ที่ X Free Fire นั่นเองนะครับผม สวัสดีครับลุงเนท เอฟ เอฟ นะครับผมก็วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Garena FreeFire Max อย่างเช่นเคยเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเมื่อคืนนี้นะครับผมก็มีของแรเข้ามานั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าไอเทมชิ้นนั้นจะเป็นอะไรนั่นเองนะครับผมทุกคนครับก็สำหรับทางด้านของกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาเมื่อคืนนี้นะครับผมเวลาเที่ยงคืนก็นี่เลยครับผมแปดทีการันตีหมัดคมกิจเครื่องมือปลิดชีพแห่งอารยธรรมโบราณนั่นเองนะครับผมตั้งแต่วันที่ สิบเก้า จนไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับผมซึ่งหมัดนี้นะครับผมเป็นหมัดแรด้วยนะครับผมนี่ครับหมัดแรยังไงนะครับผมก็สำหรับกิจกรรม ฟรีไฟ ที่ X กับ Assassin's Creed นะครับผมซึ่งจะมีครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผมและก็จะไม่นำกลับมาขายแล้วใครที่พลาดแล้วพลาดเลยนะครับผมสำหรับหมัดนี้นะฮะนี่ครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมพี่เนทก็จะมาสุ่มให้น้องๆได้ดูด้วยนะครับผมส่วนใครที่สุ่มแล้วนะครับผมเสียกันไปคนละกี่เพชรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพี่เนทจะสุ่มให้น้องๆได้ดูด้วยนะครับผมว่าพี่เนทจะเสียกี่เพชรนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ลุงเนทด้วยนะครับผมนะใครที่กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมมา วันนี้นะครับผมพี่เนทมีอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด เพชรนะครับของที่พี่เนทมีแล้วพี่เนทเอาออกเลยนะครับผมอ่ะไม่รู้จะเอาไว้ทำไมนะครับผมมาเก้าเพชรแรกนะครับผมมาดูกันว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด เพชรพี่เนทนะครับผมจะหมดหรือเปล่าอ่ามาแล้ว เปิดเลยแล้วกันนะครับ ครั้งที่สองครับผม สี่สิบเก้า เพชรไปเลยฮะ นะครับ อือหือ ครั้งที่สามครับผมแปดสิบเก้าเพชรนะฮะ หมดตู้นี้นะครับผมเพียงแค่ หนึ่งพัน เท่าไหร่ หนึ่งพันเก้าสิบสอง เพชรเออประมาณนี้นะครับผมประมาณ หนึ่งพันหกร้อย อ่ะเออนั่นแหละ ใครที่เหมาไม่เหมาก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเนทด้วยนะครับผมนะใครกดไลค์เข้ามาลุงเนทจะ สุ่มไม่หมดตู้แน่นอนนะครับผมบอกเลยนะ นี่ครับ เอาเข้าไปเออก็ยังไม่ได้นะครับผมก่อนที่เราจะรับชมคลิปกันต่อนะครับวันนี้เราอยู่กันที่เว็บ Super เอฟ เอฟ Shop นั่นเองนะครับผมนี่ครับเว็บสุ่มรางวัล Free Fire เก้าสิบเก้า บาทการันตี ไอ ดี นะครับผมวันนี้นะครับผมพี่เนทก็จะมาสุ่มเพชรนะครับผมเพื่อหาเพชรทำกิจกรรม ฟรีไฟ นั่นเองนะครับผมนะสุ่มครั้งละสิบเครดิตนะครับผมไปกันเลยดีกว่านะครับผมครั้งแรกครับ ดูซิจะได้อะไรนะครับผม โอ้เกลือนะครับผมคุณไม่ได้รางวัลใช่ไหม โอเคนะครับ ครั้งที่สองครับมาเอามัน ดูซิจะได้อะไรหรือเปล่านะครับผมนะ ได้เติมมาหนึ่งร้อยเครดิตนะครับอ่าหกสิบแปดเพชรมาแล้วนะครับผมนี่ครับ ไปแล้วนะครับผมสองครั้งครับ มาครั้งที่สามครับทุกคน ดูซิ ปั๊บ ปุ๊บ เกลือไม่ได้รางวัลนะครับไม่เป็นไรฮะ ครั้งที่สี่ครับมาลองดูซิ จะได้อะไรหรือเปล่านะครับ อือหือเกลือครับผมทุกคน มา ครั้งที่ห้าครับผมทุกคน ไปกันเลยนะครับผม ยาวๆกันไปนะ ดูซิหกสิบแปดเพชรกว่าทุกคนโอเคนะฮะ ครั้งที่ หกนะครับผมไป ลองดูดิ จะได้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับผมหกสิบแปดเพชรนะครับก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะลองสุ่มนะครับผมเดี๋ยวพี่เนทจะทิ้งลิงก์เว็บนี้ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมก็ลองไปลุ้นลองไปเสี่ยงกันดูได้นะครับผมแล้วก็ไปชมคลิปกันต่อเลย อืม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เก้าเพชรไปเลยครับ ดูซิจะได้อะไรครับได้ล่ม ได้ล่มครับผมนะ <laughs> โอเคใครที่ยังไม่ได้ไลค์นะอย่าลืมนะผมนะฝากกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสองร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชร อีกแล้วครับผมของทองทองแบบนี้ไม่รู้จะออกอะไรก่อนครับผมไปเลยครับผมสามร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชรเป็นไงล่ะเหมา เรียบร้อยครับผมผ้าปิดปากได้มาแล้วฮะแล้วก็แน่นอนครับผมชิ้นสุดท้ายนะครับผมก็คือของแรของเรานั่นเองนะครับผมนี่ครับหมัด Assassin's Creed ที่ X กับ Free Fire นั่นเองนะครับผม สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชรไปเลยครับ เรียบร้อยครับผมของแรก็ต้องเหมากันหน่อยนะครับผมแล้วก็ แน่นอนฮะมันไม่แพงด้วยนะทุกคนหมัดนี้นะครับผมนี่ครับก็ นะกดรับเลยดีกว่านะครับผมนี่ได้มาแล้วเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราออกไปดูหมัดกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันจะสวยงามสักขนาดไหนนั่นเองนะครับผมทุกคนครับโอเคนะครับผมทุกคนครับนี่ก็เป็นหมัดนะฮะนี่จาก Assassin's Creed ที่ X Free Fire นั่นเองนะครับผมซึ่งหมัดแรในเกม Free Fire เนี่ยมีอยู่สองหมัดนะครับผมตอนนี้นะตอนนี้มีอยู่สองหมัดแล้วก็คือหมัด One Punch Man นะครับผมแล้วก็หมัด ในส่วนของ Assassin's Creed นั่นเองนะครับผมนี่ครับก็ใส่เลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวลองออกไปดูนะครับผมหน้าล็อบบี้ว่าเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับผมนี่
Chegou a hora.
ประมาณนี้เลยนะครับผมหมดตู้ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เออ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย เพชรนะครับผมประมาณประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับผมใครที่ อ่าอยากจะได้นะครับผมเวลาให้เก็บเงินนะครับผมเวลา ให้เติมเพชรเนี่ยยังมีอีกเยอะเลยนะครับผมจนไปถึงสิ้นเดือนมีนาคมเลยนะครับผมและกิจกรรมในช่วงนี้ก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่เนจะพาน้องๆไปดูว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับผมในช่วงนี้นั่นเองนะครับผมก็สำหรับกิจกรรมใหม่ในช่วงนี้นะครับผมนี่ครับก็ยังมีอีกตู้หนึ่งนะครับผมก็คือ แปด ทีการันตีแอนิเมชันเปิดตัวใหม่นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นแอนิเมชันมังกรนะจะมาอยู่ตั้งแต่วันที่ สิบแปด นะครับจนไปถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับผมนี่ครับเป็นท่าเปิดตัวใหม่นะอ่ามีมังกรไรเดอร์นะครับผมเป็นการขี่มังกรเปิดตัวนั่นเองนะครับผมนี่เลยประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผมก็คือ reload โหมดคนคูครับนี่ครับมือปราบอาหารแห่งเกาะสวรรค์นั่นเองนะครับผมตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคมจนมาถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับผมนี่ครับก็ประมาณนี้เลยนะฮะยังมีอะไรอีกไหมนะครับก็ไม่น่าจะมีแล้วนะครับผมในส่วนของอ่า กิจกรรมเติมเพชรนะครับเออนี่ครับมาพร้อมกันเลยนะกับหมัดนะครับผมนี่ครับ less is more ยิ่งเพชรน้อย ยิ่งซื้อเพชรในราคาที่ถูกอ๋อ ประมาณนี้นะครับผมเมื่อกี้พี่เนก็เติมไปแล้วแหละนะครับผมเริ่มเลยห้าร้อยเพชรเริ่มต้นเท่าไหร่สามสิบห้าบาทนั่นเองนะครับผมตั้งแต่วันที่สิบเก้ามีนาคมจนมาถึงวันที่ ยี่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั่นเองนะครับผมทุกคนครับใครที่อยากจะได้ก็ห้ามพลาดเลยนะครับผมรวมไปถึงหมัดด้วยนะฮะบอกเลยว่าเป็นของแรแน่นอนนะครับผมนี่ประมาณนี้นะฮะก็สำหรับ
Chegou a hora,
ช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรอีกไหมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันซินะรู้สึกว่าจะมีนะครับผม
solta.
รู้สึกว่าจะมีด้วยนะครับผมในส่วนของอ่า skin นะครับมังกรทองถาวรนะนี่ครับฟรีกล่องมีรับ เอ เค มังกรถาวรนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นอ่า เอ เค สีทองแบบนี้เลยนะครับผมสามวันสามสิบวันแล้วก็มีถาวรด้วยนะครับผมสิทธิพิเศษฟรีจาก Free Fire นะครับผมเพียงสมัครแพ็กเน็ตนะครับจาก ดี แท็ก เล่น Free Fire ฟรีไม่อั้นนะครับผมนี่เลยนะครับก็สำหรับ skin นี้นะครับผม damage บวกสองแม่นยำบวกหนึ่งนะแต่ว่าจะลด อ่า magazine ลงไปหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็ห้ามพลาดเลยนะครับผมพี่เนทบอกเลยว่าเป็น skin ที่เอ่อ damage แรงมากๆนะครับผมบอกเลยก็สำหรับ skin นี้นะครับผมอ่าจะเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับผมนี่ครับก็ใครที่อยากจะได้ก็ลองไปหาดูโปรโมชั่นที่ลิงก์ใต้คลิปที่พี่เนทแปะไว้ให้ได้เลยนะครับผมนี่ครับแถมได้โทเค็นนะครับผมใครที่เติมเนี่ยแถมได้โทเค็นแลกรับไอเทมเพียบเลยนะครับผมพร้อมเล่น Free Fire นะได้ไม่เสียเน็ตด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวพี่เนทจะทิ้งลิงก์นะครับผมไว้ให้น้องๆเข้าไปอ่าคลิกเข้าไปดูนะครับผมว่ามีโปรโมชั่นอะไรกันบ้างนะครับผมที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับก็ใครอยากจะรู้ว่าอ่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างก็กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมคงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ขอ จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกการกดกระดิ่งด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดฝากกดด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกคนนะครับผมบ๊ายบายครับเฮ้ย
Chegou a hora, solta o som.
ชุบฟุบฟุบไปละบ๊ายบายครับผม